การเรียนบาลีนะคะก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นน้องๆของการนั่งสมาธิเลยค่ะ เพราะว่าเราได้อยู่กับพระรัตนตรัยนะคะ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในบทเรียนของเรานะคะ ได้เรียนธรรมะนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับท่ามกลางบัณฑิตนักปราชญ์นะคะ อยู่กับหมู่สามเณรแล้วก็พระภิกษุพระอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ หมอจอยนะคะ ชื่อแพทย์หญิงกมลณัฐวิวัฒน์พงศ์กิจ อายุ สี่สิบหก ปีค่ะ เป็นแพทย์ จี พี ค่ะ อยู่คลินิกใจใสค่ะ ถนนใหญ่หน้าวัดพระธรรมกายนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องยฐิน ยฐินที่เป็นภาคยฐินค่ะ เด็กหญิงปุญญพัฒน์วิวัฒน์พงศ์กิจ ตอนนี้อยู่ม สาม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตค่ะ
เข้าวัดมาตั้งแต่ปี สี่แปด ค่ะเป็นคนที่ทำอะไรสม่ำเสมอ แรกๆก็จะมาวัดทุกอาทิตย์ พอเราได้เข้าใจการสร้างบารมีแล้วก็มาวัดทุกวันเลยค่ะ สั่งสมบุญทุกบุญทั้งกำลังทรัพย์ กำลังกาย แล้วก็กำลังสติปัญญาค่ะ อย่างการทำทานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยขาดไม่ได้ อ่ะ ก็ทุกวันเนี่ยก็จะแต่ก่อนก็จะตักบาตรทุกวัน บางทีก็มาหอฉันนะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็คือมีกิจกรรมเยอะ ตอนเช้าก็จะยุ่งมาก ก็จะพาลูกเนี่ยมาหย่อนตู้ทุกตู้ที่เจดีย์ แล้วก็เวียนประทักษิณตอนเย็นค่ะ แล้วเราก็จะมีการทำบุญเนี่ยรายวันเนาะทุกวัน แล้วก็ทุกวันพระก็จะนำปัจจัยเข้าห้องบริจาคเข้ากองกฐิน แล้วก็ปัจจัยหัก เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเนี่ยก็จะเข้ากองกฐินเหมือนกันทุกเดือนค่ะ แล้วก็พอมีน้องกฐินนะคะ ก็พยายามจะชวนน้องเนี่ยพาน้องมา เอ่อมาวัดมาทำบุญสั่งสมบุญทุกๆบุญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับพระธรรมยาตราที่เด็กเล็กๆเนี่ยสามารถทำได้นะคะ ก็พาเขามาทุกปีเลยตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วก็พอเขาอายุสองขวบเนี่ยก็พาเขามาทุกวันอาทิตย์มาเฝ้าดูพี่ๆยุวชนต้อนรับประธานสงฆ์ต้อนรับหลวงพ่อ พอสี่ขวบเนี่ยก็พาสมัครสมัครเป็นยุวชนต้อนรับประธานสงฆ์ แล้วในช่วงปีนั้นเนี่ยมีประกาศรับสมัครนักแสดงเด็กช่วยงานสื่อธรรมะนะคะ ก็น้องกฐินก็ไปสมัครค่ะ หลวงพี่ท่านก็ถามว่าทำอะไรได้ ก็บอกว่าสวดธรรมจักรได้ ท่านก็เลยบอกว่าอ่ะไปสวดพาหุงด้วย ก็ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ก็ไปฝึกสวดมา ก็มาอัดเทปอัดคลิปนะคะ สวดธรรมจักรสวดพาหุง ส่งเข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน แล้วต่อมาก็จะมีคลิปกาลามสูตรสิบข้อ คลิปวันนี้วันพระนะคะ ที่น้องกฐินได้รับบุญในช่วงอายุสี่ขวบห้าขวบค่ะ
อามานะชะอาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอื้อค่ะ หนูชื่อน้องอาทิอายุสี่ขวบหนูยังมาสวมผ้าห่มและทำไมอ่ะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังค่ะ พาหุนชาหะชะมะพิเนมิอาชา มุทาอันชี เม คารัอุทิอะโค ราชาสี
ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็เรียน ดี โอ ยู นะคะ น้องตอนนั้นอายุเจ็ดขวบก็ตามมาเรียนด้วยค่ะ ทีนี้คุณแม่ก็ไปรับบุญเป็นผู้ช่วยพระอาจารย์วิชาธรรมจักรอยู่หกปี แล้วก็ได้ทราบข่าวว่า สาธุชนก็สามารถเรียนบาลีได้ ก็เลยสมัครเรียน น้องก็เลยสนใจขอตามมาเรียนด้วยค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ช่วงบ่ายก็มาเรียนกับสามเณรค่ะ สามเณรท่านก็จะมีเรียนทั้งภาคเช้าภาคบ่ายแล้วก็ภาคค่ำนะคะ พระอาจารย์ท่านก็จะสอนสามเณรไปด้วย แล้วก็เมตตาให้โยมเนี่ยได้เข้ามานั่งเรียนด้วยนะคะ โยมก็นั่งอยู่ข้างหลังกันค่ะ ทีนี้ ที่มาเรียนเนี่ยก็เพราะว่าพอเรารู้ข่าวแล้วว่าสาธุชนสามารถเรียนได้เนี่ยด้วยความที่ปลื้มอยู่แล้วเนี่ยทุกๆปีที่มีงานมุทิตาเราเห็น สามเณรกล่าวสุนทรพจน์ก็รู้สึกโอ๊ยน่ารักน่าเอ็นดู เห็นพระมหาปทเก้าเนี่ยท่านมาเนี่ยก็รู้สึกแบบว่าเออ ดูแบบ ท่านเรียกว่า ดูเหมือนท่านเป็นซุปเปอร์สตาร์เลย หรือถ้าให้เหมาะสมเนี่ยก็คือเหมือนท่านเป็นพระจันทร์ในยามราตรีเงี้ยค่ะ ดูโดดเด่น ดูสง่างาม สำหรับพระเนี่ยท่านเรียนบาลีเนี่ยก็คือ ท่านนำไปใช้ได้ เพราะว่าหน้าที่ของท่านคือการเผยแผ่ แต่สำหรับโยมเนี่ย พัดบาลีศึกษาเนี่ยสำหรับโยมเนี่ยก็ เปรียบเสมือนกับการได้ถวายดอกไม้บูชาธรรมหลวงพ่อ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ไม่เหี่ยวเฉา เป็นดอกไม้แห่งเกียรติยศ ที่เราจะถวายให้กับวัดพระธรรมกายค่ะ แล้วก็ด้วยความที่แต่ก่อนเนี่ยเคยช่วยงานเป็นผู้ช่วยพระอาจารย์ วิชาธรรมจักรนะคะ ดี โอ ยู ก็เลยแบบว่ามีมีความสนใจทางด้านเรื่องการศึกษา แล้วเราก็รู้สึกว่า เราอยากจะ อยากจะปฏิวัติคำว่าบาลีเนี่ยเรียนยาก เพราะคิดว่าทำไมภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาถึงสามารถสอนให้มันสนุกให้มันน่าสนใจได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ความสามารถเนี่ยเราจะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปรับทำอะไรได้บ้าง เป็นสื่อหรือเป็นการ์ตูนเพื่อให้ภาษาบาลีเนี่ยมันง่ายขึ้นค่ะ ปัจจุบันนะคะ คุณแม่กับน้องกฐินก็เรียนบาลีศึกษาประโยคสี่ค่ะ เรียนมาด้วยกันตลอดนะคะ เรียกว่าเป็นคู่หูเป็นบัดดี้ช่วยกันเรียนค่ะ การที่เรามาด้วยกันเนี่ยก็คือว่าทำให้เราเนี่ยช่วยกันอ่านช่วยกันติวช่วยกันฟังนะคะ อันนี้ก็จะได้ได้เปรียบกว่ามานั่งเรียนคนเดียวค่ะ ทำให้เรียนสนุกขึ้นค่ะ ตังปุตตัง ยังบุตรนั้น นิวัตเตตุง เพื่อให้กลับ อสโกสี ได้กล่าวแล้ว อิติว่า ทุกวันนี้ก็ได้ทำคลิป YouTube นะคะ เพื่อช่วยในการ สำหรับคนที่เรียนประโยคหนึ่งสองค่ะ ก็ได้ทำทำคลิปไปแล้ว ก็คิดว่าจะเรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามีความสุขอยู่กับการเรียนนะคะ คือทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันเริ่มจากความพอใจก่อน คือเราพอใจเรามีฉันทะเนี่ย แล้วเราก็มีความเพียร เพราะว่าเป็นอุปนิสัยอยู่แล้วที่ว่าเราอ่ะเป็นคนทำอะไรสม่ำเสมอ เมื่อเรามีความเพียร แล้วเราก็มีจิตตะนะคะ มีความใส่ใจ เพราะบาลีเนี่ยสามวันจากเป็นอื่น ก็ต้องอ่านทุกวันนะคะ สุดท้ายก็ต้องมีวิมังสา ก็คือว่าเราก็ต้องฝึกทำด้วย การที่เรามาฟังพระอาจารย์แปลอย่างเดียวเนี่ย จะไม่จะไม่เหมือนกับการที่เราเนี่ยฝึกอ่านฝึกทำเอง ฝึกทำข้อสอบด้วยตัวเอง เราก็ต้องส่งให้พระอาจารย์เนี่ยท่านตรวจสอบอีกที แก้ไขแนะนำข้อบกพร่องอีกทีนึงค่ะ การเรียนบาลีนะคะ ก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะคะ เป็นน้องๆของการนั่งสมาธิเลยค่ะ เพราะว่าเราได้อยู่กับพระรัตนตรัยนะคะ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในบทเรียนของเรานะคะ ได้เรียนธรรมะนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับท่ามกลางบัณฑิตนักปราชญ์นะคะ อยู่กับหมู่สามเณร แล้วก็พระภิกษุพระอาจารย์นะคะ หลังจากที่เรียนบาลีแล้วนะคะ ก็พาน้องกฐินไปบูชาเจดีย์ต่อนะคะ ก็พา พาไปหย่อนตู้ทุกตู้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าเราจะต้องตักบาตรหรือไปหอฉัน เราก็เปลี่ยนมาทำบุญตอนเย็นแทน ซึ่งหลวงปู่เนี่ยก็บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาเนี่ยเวลาทำบุญเนี่ยให้อธิษฐานเอาสิว่า ทานที่ข้าพเจ้าตั้งใจไว้ดีแล้วนี้ขอถวายแด่หมู่สงฆ์ขอพระสงฆ์ท่านผู้ใดผู้หนึ่ง ผู้เป็นพระอรหันต์อรหันต์ผู้ใดผู้หนึ่งผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นพระอรหันต์อรหันต์เป็นอายุพระพุทธศาสนาขอจงมารับทานของข้าพเจ้าด้วยเถิด คุณแม่ก็พาน้องกฐินทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยก็คือ เรียกว่าการเงินของเราเนี่ยไม่เคยขาดไม่เคยพร่องนะคะ
น้องกฐินเข้าวัดมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่พามาทำบุญตั้งแต่เด็กก็เลยคุ้นเคยกับภาษาบาลีค่ะ พอตอนสี่ขวบ ที่วัดมีสวดธรรมจักรก็เลยฟังแม่สวด สวดได้ค่ะ พอโตขึ้นมาอีกก็ได้รู้ว่ามีเรียนบาลีค่ะ ได้เห็นพระเณรที่จบเปรียญธรรมเก้าท่านเดินอยู่บนพรมแดง รู้สึกว่าเท่มากอยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่พอโตขึ้นก็ได้รู้ว่าสาธุชนก็เรียนได้ แล้วคุณแม่ก็กำลังจะมาเรียน ก็เลยตามคุณแม่มาค่ะ อยากจะเป็นเหมือนพระประโยคเก้าแบบท่านบ้าง ก็หลังเลิกเรียนก็มาเรียนบาลีต่อ เรียนกับพระอาจารย์สองชั่วโมง แล้วตอนกลางคืนก็มีคุณแม่ติวให้ในเรื่องที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจ ตอนนี้ก็สอบได้มศสามแล้วค่ะ เพราะว่าคุณแม่ช่วยติวช่วยทำให้น้องกฐินสอบผ่าน ตอนแรกคุณแม่บอกว่า ไม่ได้อยากให้เรียนบาลีเพราะกลัวว่าหนูจะทำงานที่โรงเรียนไม่ไม่โอเค ก็เลย ก็เลยไม่อยากให้เรียนบาลี แต่ว่า พอได้มาเรียนแล้วก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าหนูทำได้ค่ะ